บางคนก็ไม่ต้องจ่ายเนี่ยที่ไม่ต้องจ่ายเพราะนี่คือเด็กผู้ใหญ่ฝากมา คือถ้าเราดูจากยอด ที่เขา บันทึกไว้นะครับ มันก็มีตั้งแต่ ห้าพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ เขาจะบันทึกไว้ยอดจะไม่ตรงกัน นะครับ แต่พอจากการสอบถามว่าทำไมยอดไม่ตรงกันเนี่ยเขาก็บอกว่าบางอันเป็นเงินที่ ดึงออกมานะครับ พูดง่ายว่าตัวเลขเนี่ยมันจะไม่ตรงกัน ขึ้นอยู่กับ จะคุยกับ ผู้ปกครองเขายังไง แล้วแต่ตกลง มันก็จะไม่เป็นแบบถ้าเป็นค่าธรรมเนียมเนี่ย มันจะต้องเป็น แบบเดียวกันทั้งหมด แต่นี่มันมีถึง สามสี่ ราคา บางคนก็ไม่ต้องจ่าย เนี่ยที่ไม่ต้องจ่ายเพราะนี่คือเด็กผู้ใหญ่ฝากมา ถามว่าตอนบันทึกจับกุมมันจะไม่มีการสอบปากคำนะ มันก็จะบันทึกจับกุมกัน แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เขาให้การ ยอมรับ หรือปฏิเสธยังไงใช่ไหมตรงนี้ชั้นพนักงาน จับกุมเนี่ยเขาจะเป็นคน คือตำรวจเขาจะเป็นคนบันทึก ปากคำของ ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย ในส่วนตอนนี้นะครับ อำนาจเนี่ย ตอนนี้อยู่กับ พนักงานสอบสวน เมื่อพนักงานสอบสวนเนี่ยรวบรวม พยานหลักฐานหมายความว่าสอบผู้เสียหายผู้ถูกกล่าวหา แล้วสอบพยาน แวดล้อมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ต้องส่งมายังสำนักงานปปช.จังหวัดขอนแก่น นะครับ เพื่อจะดำเนินการต่อ ทางเราเองเนี่ยก็จะตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเป็นเรื่องร้ายแรงหรือไม่ ก็รายงานไปยังตามขั้นตอนไปถึงคณะกรรมการ นะครับ ว่าเรื่องนี้จะรับไว้ดำเนินการเองหรือส่งกลับไปยัง พนักงานสอบสวน ตามมาตราหกสิบเอ็ดแล้วครับ
สปขอนแก่นเขตหนึ่งนะครับได้รับรายงานจากทางโรงเรียนในวันที่ สามสิบ เมษายน ผมก็ได้ตั้งคณะกรรมการ สืบสวนข้อเท็จจริงขึ้นทันทีในวันที่ สามสิบ นะครับ และในวันเดียวกันนั้นก็ได้มีคำสั่งนะครับให้ รองผู้อำนวยการให้ผู้ถูกกล่าวหานะฮะเข้ามาประจำที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในวันที่ สามสิบ เลยนะครับ แล้วก็ให้คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเนี่ยเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับ แล้วก็ ในวันที่หนึ่งนะครับพฤษภาคมคือเมื่อวานเนี่ย คณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงก็ได้ดำเนินการแล้วก็ได้รายงานผล นะครับจากการสืบสวนก็พบว่า ผู้กล่าวหาเนี่ยมีมูลกระทำผิด วินัยร้ายแรงนะครับตามกระบวนการของปปช.ทันทีที่ได้รับรายงานตัวนั้นผมก็ได้มีคำสั่ง ให้ รองผู้อำนวยการให้ผู้ถูกกล่าวหานะครับได้ พักราชการนะครับซึ่งมีคำสั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในวันเดียวกันก็ได้มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการสอบสวนวินัยร้ายแรงครับค่าใช้จ่ายในการเข้าเรียนนี่มีระเบียบ ที่ชัดเจนของกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้วนะครับตัวนี้ การดำเนินการอย่างไรเนี่ยคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงก็จะไปค้นหาข้อมูลอีกรอบหนึ่งครับแต่ว่าระเบียบว่าด้วยการ เด็กเข้าเรียนแล้วก็ย้ายเด็กเข้าเรียนจะมีชัดเจนอยู่แล้วซึ่งผมได้แจ้งให้กับโรงเรียนได้ดำเนินการตามระเบียบขั้นตอนอยู่แล้วครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ